ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดไผ่เหลืองนะคะ วัดไผ่เหลือง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาไหว้หลวงพ่อสิงห์นะคะ หลวงพ่อสิงห์นะคะ ที่นี่ก็จะมี ให้ไหว้พระนะคะ หลวงพ่อทอง หลวง ปู่โตพรหมรังสี ท่านท้าวเวสสุวรรณ ถ่ายคลิปเหลือง กำลังกำลัง นั่ง อันนี้หลวงพ่อ สิงห์นะคะ อันนี้ลือชื่อก็คือท่านพญา ท้าวพญายมนะคะ ขอสำเร็จสิ่งใดสมความปรารถนาเลยนะคะ มาขอพรกันได้นะคะ อันนี้ก็ หลวงพ่อฤาษีนะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆวัดสวยงามนะคะ ร่มรื่นบรรยากาศดี นะคะ นี่กว้างขวางสะอาดตานะคะ กว้างขวางสะอาดตา ก็จะมีจตุตคามรามเทพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มี แม่นางตะเคียนนะคะ เรือพระแม่ พระแม่ละมาดนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ บริเวณรอบๆโบสถ์นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ใครสนใจก็มา ไหว้พระกันได้นะคะ